เจ้าไปนั่งอยู่บ่มื้อนั้น ไปวัดป่าอาจารย์พบน่ะ เออเขาหลงป่าไปพุ่นน่ะ เขาไปพุ่นน่ะดิ
โคคุดมาจังหน่อยเลยห้อย
โอ้ยอยู่ข้างป่าเลยไปขุดเอาเลย ไปอ้อมเอาเลย
เอา มาฟังไว้หนองแมบนั่น พักปัญญัง
เอามาไว้กินเท่านี้แล้วกินผักปลูก มันคนกินผักปลูกอย่างนี้
พักทำไม
โดยเฉพาะผู้เบาดีละ กินไปได้กิน
อ้าวบอกให้เร็วๆหน่อยก็ได้
บอกให้เร็วๆเร็วๆ FC คอยตากฝน ซี่ตากฝนแล้ว
เดี๋ยวครับจะเฝ้าครับ
เดี๋ยวเฝ้าค่ะ
เฝ้ามันกำลังฮอดดินดำอยู่นี่
มาก็มารวมกันค่อยจะตั้งร่มให้ มาที่ใกล้ๆพี่ไม่ทิ้ง
กล้องมารวมกัน
นั่นน่ะอยู่ตรงนู้นนะตรงคอยน่ะละ
เอาให้คุณเลยบอก
บอ
และตรงแม่งกินน่ะละ
ไปเอาไป
มันไก่โพด
เออมันไกลนะ
ผูไปผูมาขอสิตั้งร่มให้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วก็
เอออ้าวเห็นสิเลอะเสีมนะ
เห็นแล้วเอาออกให้แน่
เจ้าแล้วเอาไปไหวนะ
แม่นบ่ลุง
เอาขา อันนี้ให้แน่เพราะว่ามัน
โอ้ยมือตัดหญ้านั่นละเบิ่งนะ
มือตัดสวนหย่อมมันเหรอ ก็ว่ายังไปใส่มันต้องเห็นจักจานเลยนะไปก็จัง ไป ลาบมันแท้ ขวดกับอันนี้อะไรที่ตั้งคู่กัน
ขาเบิ้งขาเบิ้งสิเอาขึ้นจังใด
เอาไหมครับลุงมางัดไหมครับมันเลิกเลยนี่
ผู้ว่าผู้ใดจับเป็นคนสุดท้าย
ไปจับ
คอยดีละ
ลุงมาแล้วครับ
สุดท้ายโทษผู้นั่นโทษผู้นี้
พ่อพอดีว่าเจ้าของ พ่อว่าเจ้าของสั้นในมองใดสักอย่างนะไว้ก็เคยเห็นด้าน
เออ เออ
สุดท้าย
มือเอาจากมือเนาะ
เออ
มันเคยสั้นเลยมองใดมองหนึ่ง
เส้นอยู่ร้านหลวงปู่บ่ลุงเออ
ที่ไหนได้ลุงเป็นคนจับ
อยู่ที่ร้านหลวงปู่
เออ
วันที่เราอ่านนั่นนะ
มันแตกมันปลายโผล่ข้างหลังแตก
เออ
แมนข่อยก็ขึ้นบ่ออก
มันหนัก เอาขึ้นมันหนักแต่โซ่เด้อ เดี๋ยวเขาจะแจ้งให้เด้อเด้อ เอาพอดีเขาอยู่ใกล้นะ
บอกเขาเพิ่งอยู่
บ่ต้องเจ้าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อย่าสู้สู้
ตาม พูดแล้วเนาะ พูดเลยเนาะจะแม่นบ่อยากให้เฮ็ดเนาะ คันเขียวนำดิ
ถ้าเอาตรงนี้ออกสวยเลย โล่ง เหลือต้นนี้ไว้โอ้ เดี๋ยว
โอ้ยช่างดำก็อยากโซกล้ามไปไปโซกล้ามเลยช่างดำยกขึ้นเลย
โอ้ย แสดงกล้ามดากมาแล้วข่อยน่ะบ่ได้ยากแล้วข่อย
ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย
เอาแล้วเอาแล้วใช่แล้ว
บ่
มาแล้วมาแล้ว
เอาให้ลุงเพิ่นเฮ็ดซะ
เฮ็ดเป็นเนาะ เฮ็ดงาม
ต้องห่วง เมียข่อยงาม
แม่นั่นแหละไผสิพอเนาะ
มีแต่แนวงามๆได้ สันดอกว่า
เอางัดเบิ่งเนาะครับลุง
แล้วก็สิขึ้นได้นี่บ่
ดึงเลยดึงเลย
ดึงไหน
ยกขึ้นเลย ยกขึ้นเลย
โอ้ตะกร้าไหม มาดึงยังคอยเทียดอยู่นี่
โอ้ยขี่ย่อยออกซะเนา
เออเอาแล้วเออเออโอ้พอ้ดีเลย
โอ ยพอดิบพอดีเถอะเนาะ
มาลุงยกอีก
เอารถมา
เอาเอียงมา
เอารถมา มาเอียงแล้วก็รถไมคโครนี่นะ
เออเอา
พูดยกได้อยู่ก็ได้
ต้นที่สองผ่านไปไป
เอาก็ยกค่อยๆยกเอา เพื่อมัน ล้มลงก็ยังค่ารถเนาะ เอาเขียนบ้านนี่บ่ได้สิเขียน
ต้นที่สองไปแล้วพี่น้อง ต้นที่สองมาแล้ว
ก็ไฟได้ก็ไฟก็มองได้เดี๋ยวนี้
ปลูกวันเดียวต้นโตขนาดนี้เลยนะฮะทุกคน
โอ้ยมีคนดอก
ต้นที่สองมาแล้วพี่น้อง
โอ้มีน้ำพร้อม พอดีเลยบรรยากาศเหมาะเลยฝนตกริน ต้นไม้ไม่เหี่ยว
ดึงนี้
เรียวหาใครครับลุง
โอ้เสือมาทันพอดีเลย
ต้นที่สองแล้วนะคะตอนนี้
หมุนหมุนหมุนให้มัน
แม่ทินกระโดดได้แล้วต้นที่สองแล้ว
ขอบคุณแม่ดา
14 นาทีแล้ว
ขอบคุณมากมากนะคะ
แตะข้าง
อ๋อผมหมดก็เหินยังไม่มีทันแล้วอยู่
แตะ ข้างมันลง แตะลง
นี้ก็นะ
สับลงไปมันว่างนั่นเออนั่นละนั่นละ
สวยงามมากเลย
จับ
น้ำมันขังมันเป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันออกเดี๋ยวมันออกโอ้โหน้ำเยอะขนาดนี้เดี๋ยวมันออก
โอ้ยเฮ็ดหยังก็จะแม่นบ่คือเนาะเบิ่ง
เอา
เอา
ทั้งหลาย
เออผู้แห้งหลาย
นี่แหละจะว่า
เนาะบ่แม่นแห้งหลาย
นี่แหละจะว่ายังกระเพิ่นยังกระเพิ่นนี่แหละ มันแห้งหลายนี่แหละ
ต้องการคนแบบนี้แหละ
ยังกระคูยังกระคูนี่
มันบ่เคยบ่ได้เคยเว้าเลย
ต้นที่สองมาแล้วนะคะ สวยงามแล้วนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
ปฏิบัติให้เพิ่น
โอ้ย
FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ปิดภารกิจนะคะย้ายต้นชะแมบทองหรือต้นนพเก้านะคะ5ต้นนะคะวันนี้ภารกิจนะคะ โอ้สวยงามนะคะสวยงามมากเป็นเขาเรียกว่าเป็นร่มนะคะ สำหรับ FC ที่มาเนาะนะคะก็จะสวยงาม สวยงามกว่าเดิมเลยนะคะจ้ะ
ขยับไม่ได้ยากเลย
ฝั่งนู้นก็มีนะคะนี่ฝั่งนี้ก็มี เขาเรียกว่าลุยกันท่ามกลางสายฝนเลยกันทีเดียว
เออเขา ไม่หกแล้วเนาะ
นะเดี๋ยวเราก็คงไปอาบน้ำนะ
คุณน่ะ
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะพี่น้อง
ต้นที่ห้าเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหไม่อยากดูเสื้อตัวเองเลยพี่น้อง
งานยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารสิครับ
ไม่อยากดูเสื้อตัวเองเลย ดูช่างดำก็เล่นน้ำแล้วพี่น้องเดี๋ยวต้องกินยาแล้ว
นี่นะ
โอ้
ต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สาม
อ่ะต้นที่หนึ่งบ่
เอา
ต้นที่สี่
เอออ่ะต้นที่หนึ่ง
ต้นที่ห้าค่ะ
หันเหตุที่ทางให้มันมองใดมากก็หันไปเลยครับ
ต้นที่สอง ต้นที่สาม ต้นที่สี่นะคะ
สุดท้ายนะ
ต้นที่ห้า
สวยมากเลยนะคะ
ตรงเลยไหมพี่เสือ
ต้องแล้วนั่นแหละเหมาะสม
เอานั่นแหละ
ต้นที่ห้านะคะ
เหมาะสมดีดีครับท่าน
ดีครับผมอะไรนะ
ต้นนี้เป็นต้นที่น้ำหนัก
เหมาะสมครับพี่
หนักมาก
ช่างดำบอกว่าทำไมต้นสุดท้ายทำไมหนักแท้
<laughs> เอาแล้ว
มันเหนื่อย
มันเมื่อย
มันหมดแรงแล้ว
มันหมดแรงแล้วต้นที่ห้า
แรงมันไม่มี
เอาลืมแม่บุญถิน
เชือกยังอยู่
นี่ไงเชือกยังอยู่
โอ้ แอนจัดไป
จับ
เอาเมียนให้มันเรียบร้อยหน่อยนะ
เรียบร้อย
เหมีย
ช่างดำอุตส่าห์ทะนุถนอมมานะ
นคืออะไรเหมียน
เก็บกวาด
จำ
เมียนก็เก็บให้มันเรียบร้อยหน่อย
อ๋อ FC ช่างดำบอกเหมียนเหมียน
เมียนเมียน
เหมียน
บ้านเราเรียกว่าเมียนเก็บ
เอา เหมียนก็คือเก็บกวาดเนาะ
เดี๋ยวผมจะมาล่างอันนี้สักก้อนนี่ เอาทีมรถเอามา นี่อย่างนี้แน่นี่
ที่เอาไม่ใส่เลยดิ
เอามาล่าง
บอก
อย่างครับลุง
ที่ว่าเสียไปเชื่อง
โอ้ยผมก็เสีย
เอาไป
อ่ะ
ไว้ดีแล้วครับ
สวยงามนะถ่ายทำท่ามกลางสายฝนนะ FC
เขียว
ต้นชะแมบ
ที่ว่าเฮ็ดแล้วก็คือว่าทำความสะอาดนี่
โอ้สวยสวยมุมนี้สวยเนาะ
สวยมากสวยมากนะคะโพสมาสวย
บ่ทำความสะอาดกันนั่น
โอ้มองไปแล้วเลื้องอลามเลย
เนาะสวยนะเนี่ย
สวย
บอกว่ารู้อย่างนี้ย้ายตั้งนานใช่ไหม
อ้าวช่างดำ
ต้องทำอาบน้ำแล้ว
เล่นน้ำแล้ว
เมื่อกี้นี่ทำอะไรตอนไปขุดน่ะ
เอ๊ะเหรอ
ทั้งขุดทั้ง ขุดทั้งอะไร เห็นอยู่นะเห็นอยู่นะ ขุดแล้วก็ทำอะไร
เอาแล้ว
นี่ค่ะกำลังนะคะเก็บล้างทำความสะอาดนะคะ
บาดู
อ๋อนี่นะ สวยสวยสวยมองไปแล้วเห็น หน้าร้านพอดีเลย
โอ้ยมีปลาลุงก่อน
เรียบร้อย เสร็จ
มีปลาลุงก่อน
ไปใส่มีไปใส่มีไป
ภารกิจแล้วนะ FC
ไม่จะรับเม็ดนี่ผู้ใดเอามาไว้นี่
ใส่
มาวัดน่ะ
สวยงาม นี่ค่ะเราก็จะเห็นมุมเนาะ สวยงามนะ FC